กลับมาพบกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะมารีวิว Samsung Galaxy M สิบเอ็ด โทรศัพท์มือถือแบตอึดในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยาก มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ดีไซน์ Samsung Galaxy M สิบเอ็ด ดีไซน์ของตัวเครื่องขนาดไม่ใหญ่นะครับ โดยให้หน้าจอมาที่ หกจุดสี่ นิ้ว มาพร้อมกับการวางกล้องหน้านะครับ แบบเจาะรูไว้บนหน้าจอที่เรียกว่า Infinity O Display ครับ ดูทันสมัยตามเทรนด์ของโทรศัพท์มือถือในปัจจุบัน ในเรื่องของด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ มาพร้อมกับฝาหลังที่มีผิวสัมผัสที่เรียบเนียนแหละ และไม่มีการไล่เฉดสีเป็นสีทั่วไปนะครับ ดูเรียบหรู จุดเด่นของการทำฝาหลังแบบนี้น่าจะเป็นในเรื่องของลายนิ้วมือครับที่ติดได้ยากมากยิ่งขึ้น ดูไปดูมาก็สมราคาดีครับ การใช้งาน Samsung Galaxy M สิบเอ็ด นะครับ จัดหน้าจอเป็น ที เอฟ ที LCD ให้ความละเอียดมาที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ พิกเซล ให้ประสบการณ์ในการรับชมคอนเทนต์ที่ค่อนข้างโอเค แถมมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon สี่ห้าศูนย์ จี พี ยู Adreno ห้าศูนย์หก ทำให้สามารถใช้งานทั่วไปได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของ RAM ให้มา สาม กิก ROM ให้มา สามสิบสอง กิกสำหรับหน่วยความจำในตัวเครื่อง ถ้าหากไม่พอนะครับ สามารถเพิ่ม microSD Card ได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกด้วย ไม่ว่าเราจะเก็บหนังเก็บเพลงหรือเก็บรูปนะครับ ก็สามารถทำได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของแบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มามากที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และยังรองรับการชาร์จเร็วที่ สิบห้า วัตต์ด้วย ตอบโจทย์สาย entertainment เป็นอย่างดีเลย ถ้าอยากจะใช้งานร่วมกับหูฟังนะครับ รุ่นนี้ก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วย ถือว่าจัดมาครบในการใช้งานโดยทั่วไปเลยครับ การเล่นเกม Galaxy M สิบเอ็ด นะครับ ให้หน่วยประมวลผลมาเหมาะสำหรับการใช้งานโดยทั่วไป ในเรื่องของการเล่นเกมจริงๆจังๆนั้นอาจจะไม่เหมาะ แต่ก็พอเล่นได้บ้างนะครับ อย่างเกมยอดนิยมอย่าง อาร์ โอ วี จากที่ผมได้ลองเข้าไปเล่นมาในค่าเริ่มต้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปรับกราฟิกสุดอะไรนะ และมีการเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi จากที่ลองเล่นพบว่าตัวนี้เนี่ยมี frame rate ตกลงมาบ้างนะครับ ในการทดสอบอยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส ตกลงมาที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเก้า มีกระตุกบ้างบางช่วงนะครับ ส่วนตัวคิดว่าพอเล่นได้ แต่ถ้าเล่นไปหลายๆเกมเนี่ยอาจจะหัวร้อนได้ เพราะบางทีเนี่ยตัวเราใช้ skill ไปแล้ว แต่ว่า skill เพิ่งออกอะไรประมาณนั้น อันนี้ผมแค่แบบเล่นขำๆนะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสนะ อาตะกี้เห็นมีมีเดินกระตุกนิดนึง นี่เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ที่เครื่องกำหนดมาให้ เพราะว่าผมไม่ได้นี่เลยนะ โอเค มีกระตุกเล็กน้อย เอฟ พี เอส นะครับ อ่า จะอยู่ที่ สามสิบ นะครับ มีตกมา ยี่สิบเก้า บ้าง อันนี้เราเล่นในระดับ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ หืม กระตุกนะ กระตุก เห็นนะ กระตุกไม่แน่ใจว่ากระตุกเพราะเน็ตไหม ถ้ากระตุกเพราะเน็ตตรงนี้จะเป็นสีส้มนะครับ ถ้ากระตุกเพราะเน็ตนะ แต่ถามว่าพอเล่นได้ไหม พอจะเล่นได้นะ พอจะเล่นได้ เวลาเล่นก็ใจเย็นๆนิดนึง แล้วก็ไม่ต้องปรับสุดนะครับ เล่นเป็นค่าเริ่มต้นที่เครื่องกำหนดมาให้ กำลังดี โอเค แต่ถ้าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ใช้สเปคไม่เยอะแล้วก็นิยมเหมือนกันอย่าง Worm Zero นะครับ เกมนี้เนี่ยก็ใช้สเปคไม่มากครับ และตรงนี้ถ้าเราลองเล่นดูนะครับ ก็เล่นได้อย่างสบายๆ ลื่นไหลไม่หัวร้อนพูดง่ายๆคือถ้าเราเอาไปเล่นเกมที่ใช้สเปคไม่เยอะก็สามารถที่จะเล่นได้เป็นอย่างดีเหมือนกัน แต่ถ้าพูดถึงเกมยอดนิยมที่ใช้สเปคเยอะๆ อย่าง พับ จี และ Free Fire เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะเจออาการกระตุกเหมือนกันนะครับมาต่อที่เกมที่สองนะครับ เกม Worm Zero เกมนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะใช้สเปคที่ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องนี้น่าจะเล่นได้เป็นอย่างดีครับ จริงด้วย อ่ะ อันนี้คือเกมที่คนนิยมเล่นเหมือนกันนะครับ เกมนี้ไม่มีกระตุกเลยนะครับ โดยรวมก็ถือว่า เกมเบาๆ สบายๆนะครับ ไม่กินสเปคก็สามารถที่จะเล่นได้เป็นอย่างดีเหมือนกันอีกเกมหนึ่งนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเล่นได้ครับ เกมนี้ กล้อง Galaxy M สิบเอ็ด จัดกล้องหลังมาเยอะที่ สาม ตัวครับ โดยเลนส์หลักของเขาเนี่ยให้ความละเอียดที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ถัดมาคิดว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide ครับ ถ่ายภาพมุมกว้างให้มา ห้า ล้านพิกเซล และสุดท้ายที่ Depth Sensor สำหรับถ่ายร่วมกับโหมด Live Focus ประมาณนั้น กล้องถ่ายภาพก็เน้นในเรื่องของการถ่ายหลายระยะดีครับ และนี่คือภาพตัวอย่างที่เรานำไปทดสอบถ่ายมานะครับ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอไปรับชมกันเลยครับ นี่คือภาพตัวอย่างวิดีโอที่ถ่ายจากกล้องหลังของ Samsung Galaxy M สิบเอ็ด นะครับ นี่ อันนี้คือเราถ่ายไปเดินไปด้วยนะครับ และภาพบรรยากาศที่ โอเคนะ สวยงามดีนะครับ อันนี้มีการเดินนิดนึง ก็จะเห็นว่าเอ่อมันกันสั่นประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในเลนส์ Ultra Wide ดีกว่าว่าจะกว้างขนาดไหน ไปดูกันเลย นี่คือการถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์ Ultra Wide ของ Galaxy M สิบเอ็ด ครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาจิ้มทัชมันทัชไม่ได้เพื่อโฟกัสนะครับ ก็เริ่มถ่ายยังไงก็จะได้การจับภาพแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็ Ultra Wide เหมือนกัน มุมมองจะค่อนข้างกว้างขึ้น แบบนี้นะครับ กว้างกว่าเมื่อกี้ประมาณหนึ่งเลย ถ่ายไปเดินไปนะครับ ก็ระบบกันสั่นของตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับ รุ่นนี้ในเรื่องของการใช้งานจะไม่มีแบบ Super Steady กันสั่นมาให้เราได้ใช้นะ ก็จะใช้ได้ประมาณนี้นะครับ ถัดมาที่กล้องหน้ากันบ้างนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเจาะรูวางกล้องหน้ามาหนึ่งตัว ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ในเรื่องของกล้องหน้าหลายๆคนก็ใช้งานกันบ่อยเหมือนกันนะครับ กล้องของ Samsung รุ่นนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้สมราคา และนี่คือภาพตัวอย่างครับที่เราได้ถ่ายมาทั้งภาพนิ่งและวิดีโอเลยครับของกล้องหน้า
และนี่คือภาพวิดีโอตัวอย่างของ Galaxy M สิบเอ็ด นะครับ ภาพวิดีโอความชัดจะประมาณนี้ การรีทัชหน้าก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นค่าเริ่มต้นที่เครื่องกำหนดมาให้ ในเรื่องของเสียงก็จะได้ยินประมาณนี้เลยครับ นี่อันนี้ผมถ่ายไปเดินไปด้วย ระยะการกันสั่นของภาพก็ได้เท่านี้ครับ ต้องหันจะค่อยๆหันนะ เพราะว่าถ้าเราหันเร็วๆเนี่ย มันอาจจะเบลอได้ อ่า เห็น background ไหมครับ ก็ชัดอยู่นะ ประมาณนั้นนะครับ หน้าเราก็ชัดด้วย เดี๋ยวเรา
มาสรุปกันดีกว่าครับ โดยรวมเนี่ยถือว่า Samsung Galaxy M สิบเอ็ด เหมาะกับการซื้อมาใช้งานโดยทั่วไปแหละ ใช้งานแชทตอบไลน์นะครับ Facebook พูดคุยโทรศัพท์ และที่ดีที่สุดคือให้แบตเตอรี่มาเยอะถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์สามารถดูวิดีโอท่องซีรีส์ได้ยาวๆ ฟังเพลงได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุดนะครับ แต่ถ้าต้องการชาร์จก็ชาร์จได้เร็วในระดับหนึ่งเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้นะครับในตอนที่เราทำคลิปเนี่ยยังไม่มีการเปิดราคาออกมา แต่มีการคาดการณ์ว่ารุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทครับ ถ้าเปิดตัวมาแล้วเราจะมาอัปเดตราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเทียบกับคะแนนความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคาในเบื้องต้นคือ สี่พัน บาท ผมจะให้อยู่ที่ หกจุดเก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ หวังว่าข้อมูลนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่ใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆนะครับ ถ้าแนะนำถามว่ารุ่นนี้เนี่ยซื้อมาเล่นเกม อาร์ โอ วี พับ จี แนะนำไหม ส่วนตัวไม่แนะนำนะครับ แนะนำมาใช้งานโดยทั่วไปด้าน Entertainment มากกว่าประมาณนั้นครับ และนี่คือการรีวิวดีๆทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตการรีวิวดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย